หนุ่มนนกุลรับคลั่งรักแอฟ อนาคตผมรอได้แต่ไม่อยากให้พี่เขารอ ผลัดกันออกมาให้สัมภาษณ์กันทีละครั้งสองครั้งนะคะ แฟนคลับเนี่ยก็ฟินกันได้ที่แล้วค่ะ แอฟทักษอรและหนุ่มนนกุล หลังจากที่ช่วงค่ำวานนี้สาวแอฟก็ให้สัมภาษณ์นะคะ ยอมรับแบบเขินๆว่าคุยกันมาปีกว่าแล้ว ความรักตอนนี้แฮปปี้มากๆ ขอบคุณนนกุลที่ให้เกียรติและชัดเจน ชมฝ่ายชายเป็นสุภาพบุรุษ มองจีบแบบติดจรวดก็น่ารักดี รอเวลาที่เหมาะสม ค่อยใช้คำว่าแฟน ส่วนคำว่าภรรยามองว่าถ้าหากความสัมพันธ์ก้าวไปถึงคำว่าแฟน หลังจากนั้นก็คงไม่ยาก ล่าสุดหนุ่มนนท์เองนะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่านอกจากจะเข้าไปดูไลฟ์ตอนที่แม่แอฟให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยก็ยังนั่งดูย้อนหลังด้วยเพราะรู้ว่าแอฟเนี่ยอยากจะรู้ว่าเขาตอบยังไง ตอนดูก็เขินไปนะ เราทั้งคู่เนี่ยมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะ หากว่าจะไปถึงคำว่าแฟนก็ต้องใช้เวลาเยอะ แต่แอฟก็ไม่ได้ปฏิเสธรอเวลาที่เหมาะสม ออกตัวไม่รู้ว่ามีอะไรเร็วหรือติดจรวดไหม ส่วนตัวมองว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ก็เรื่อยๆเหมือนเดิมครับ พอเริ่มจากเพื่อนร่วมงานพัฒนามาเรื่อยๆ ใช้เวลาปีกว่าเพิ่งจะตกลงชอบกันทั้งสองคนอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดครับ เข้าใจว่ายุคนี้อะไรก็เร็วไปหมด แต่ถ้าจะให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลา ผมรอได้ แต่ผมก็ไม่อยากให้พี่เขารอนาน สำหรับแพนขอเป็นแฟนๆ แบบเป๊ะๆ นนกุลบอกว่าไม่ได้มีแบบเป๊ะขนาดนั้นนะ เมื่อไรก็ต้องแล้วแต่แอฟ ยอมรับว่าแอบกลัวว่ามีการกดดันหรือเปล่า เอาที่พอดีเพราะเกรงใจแอฟ ต่อให้เป็นแฟนหรือแต่งงานกันไปก็ต้องมีความเกรงใจกันอยู่ดี โดยเล่าโมเมนต์ที่ไปเจอแก๊งเพื่อนแอฟนะคะ บอกทุกคนน่ารัก จะแซวแอฟมากกว่า เพราะว่าเพิ่งเคยเจอนนกุลเป็นครั้งแรก ยังไม่ได้พูดอะไรเลย หลายคนมองว่าคู่ของตนทำอะไรก็โดนจับตามองเป็นพิเศษ ถามว่าต้องระวังหรือระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหม หนุ่มนนท์บอกว่าไม่มีครับ เพราะตนและแอฟเนี่ยมีความบริสุทธิ์ใจให้กับทุกคนได้เห็น ไม่ได้คิดจะสร้างกระแสทุกอย่างมาจากใจล้วนๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความน่ารักนะคะ ที่แฟนๆนั้นโอ้โหได้ใจกันไปเต็มๆแล้วค่ะ เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ